ก็มาที่ประตูชัย ด้านหลังก็จะเป็นประตูชัย ด้านหน้าจะเป็นรัฐสภา ก็ทุกครั้งมาก็จะรู้เยอะขึ้น ก็ จากตลาดเช้าก็ เดินมานิดหน่อยเท่าเดินรอบวงเวียนของไอ้ อนุสาวรีย์ชัยประเทศไทยอ่ะ ก็จะมาถึงประตูชัย ตัวนี้เป็นความรู้เพิ่ม เพราะปกติมาก็จะนั่งรถมา ไม่ได้เดินมาเอง ก็ไม่รู้ว่ามันใกล้ขนาดนี้ ส่วนมากรถมันพาอ้อม ก็เลยนึกว่ามันไกล ก็ ประมาณนี้นะครับ
ก็จะเพิ่มเติมให้สำหรับคนไทยที่ไปเที่ยวสปป.ลาว โดยรถโดยสารระหว่างประเทศหรือรถระหว่างประเทศของสปป.ลาว ที่จะไปจอดบริเวณตลาดเช้าหรือบขส.ของลาวเนาะ เมื่อท่านลงจากรถก็ให้ท่านเดินไปที่สี่แยกไฟแดง พอแยกที่1ผ่านไปแยกที่2ให้ท่านหันขวามือท่านก็จะพบประตูชัย ซึ่งสามารถเดินไปเองได้ไม่ไกล ประตูชัยมีจุดเด่นอยู่ ตรงที่ประตูชัยจะมี2ชั้น ท่านสามารถขึ้นไปบริเวณชั้น2เพื่อไปชมวิว 360 องศา ทั่ว เวียงจันทน์ได้ โดยบริเวณชั้น2จะมี ที่ขายของ เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ ลานโล่ง มีพื้นที่ขายของที่ระลึกให้ท่านสามารถเลือกซื้อของได้
ที่เวียงจันทน์ ก็มาที่ประตูชัยเนาะด้านหลังก็จะเป็นประตูชัย ก็กินสตรอเบอรี่กัน ไม่มีอะไรมาเดินกินสตรอเบอรี่ ว่างจัด มาบ่อยแล้วก็เลยไม่รู้จะทำอะไรแล้วเวียงจันทน์